โอ้ตรงนี้มีถังด้วยอะถังสารเคมี
ใช่มันมีถัง ผมกำลังดำน้ำอยู่
ฉันด้วยเพราะเราจะตามหาความจริงกันว่าในนี้มีเนสซี่จริงหรือเปล่า
นี่
ตรง ตรงผมมีถัง มีแต่ถัง
ถังเต็มไปหมดเลยจ้ะ
โอ้
ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นแล้วล่ะพี่กิจเจออะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่แหละ
โอเคฉันคิดว่ามันหมดแล้ว
งั้นเราไปที่จุดเขียวได้ไหม
มา
เฮ้ย เจอทางเข้าถ้ำเพื่อน
มันไม่อาบน้ำอะสิ
เจอแล้วทางเข้าถ้ำ
ฮะ
ฮะ
มันจะถ้ำเล็กอีกเปล่า น่าเบื่อแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยมีเสียง
เออเราไปมาสี่ถ้ำแล้วเนี่ยเอ้ย
คือใคร ใครมันหอนเนี่ย
ฉันว่าได้ยินเสียงโหยหวนนะรีบเข้าดีกว่าไปไปไป
แต่นายถอดตีนกบก่อนก็ได้นะ
ลองลงไป
นายจะไปดำน้ำที่ไหนอะ
อ๋อเออจริงๆด้วยไม่น่าล่ะทำไมฉันเดินช้าจัง
ไง
<chuckles>
ขอโทษที
เราอยากจะไปชั้นไหนกันดีอะ
สถานที่แบบนี้ผมควัก shotgun รอ
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
สถานที่แบบนี้ผมไม่ทำอะไรทั้งนั้นเอ้ยผมใช้หน้าไม้ดีกว่า
ผมว่า shotgun ติดเลเซอร์มา
ติด ติดไฟฉายได้เปล่า?
ไม่เอาไฟในนี้มันสว่างแล้วบนหรือล่าง
เออฉันคิดว่าลงล่างก่อน
โอเค
โอเค
แล้วเราค่อยไปบนต่อไป
ในฐานะที่ผมถือ shotgun กับตะกิดเดี๋ยวผมนำร่อง
เฮ้ย ต้องใช้การ์ดอะเพื่อน
การดอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เปิดไม่ได้
โอ๊ยถ้างั้นไปบ้นแล้วเพื่อน
โอ ไป
งั้นต้องบน
เรามี
บนไปบน
แล้วแหละ
ทางเดียว
โอเค
มันต้องใช้วี
ครับมาแล้ว
ไอ พีการ์ดเหรอ?
ไม่รู้การดอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ แล้วการ์ดของผู้หญิงใช้ไม่ได้เหรอ
เออ เราได้การ์ดมาตั้ง สอง ใบแล้วนะ
ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ก็เปิดไม่ได้แสดงว่าโอ้โหเราต้องหาการ์ดสำหรับ วี ไอ พี ที่จะเข้าไปในโซนนั้นให้ได้อะ
ไม่อันนี้อันนี้มันหินถล่มอ่ะเท่ากับว่าทางเข้ามีข้างล่างทางเดียว
ต้องหาการ์ด
ใช่
อืม
แล้วการ์ดหาจากไหนอะ?
นั่นน่ะสิเราไปมาเกือบทุกถ้ำแล้วนะมีแค่โซนเดียวที่เรายังไม่ได้ไปก็คือจุดสีเขียวอีกจุดหนึ่ง
อา ใช่ สีเขียวข้างบนน่ะ
งั้นคงต้องเป็นอย่างนั้นไปบรรยากาศบรรยากาศดีจริงๆไปหลายถ้ำแล้ววืดทุกถ้ำเลยเอาล่ะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะค้นพบอะไรบางอย่างแล้วทุกคนยังจำถ้ำแรกที่เราเข้าไปได้ไหมแล้วมันมีประตูปิดอยู่อะถ้ำที่เราไปทำกระดานสไลด์เกราะแล้วก็ขวดน้ำอะ
อา
อ่า
อ๋อ จำได้
ใช่ซึ่งเราเนี่ยได้เป็นกุญแจบัตร maintenance มาแล้วเพราะเราเข้าไปในห้องควบคุมมาหลายห้องแล้วใช่ปะล่ะ
อา
ใช่ครับ
เออและในครั้งนี้เนี่ยฉันคิดว่าบัตรห้องซ่อมบำรุงเนี่ยน่าจะสามารถใช้ได้อย่างแน่นอนก็เลยคิดว่าจะกลับไปที่ห้องนั้นเพื่อเปิดประตูอะดูซิว่ามันมีอะไรบ้างเออ
แสดงว่าเมื่อกี้การที่นายสไลด์ลงมาทำให้นายนึกถึงอดีต
นายอย่าเลื่อน
ใช่
ก็คือเกือบตายนั่นเอง
ไม่เกือบตายเลยย้อนอดีต
เออมันเลยนึกถึงอดีตไงเฮ้ยน้ำนี่ซื้อน้ำเมื่อกี้ซื้อได้นะผมซื้อมา
ถูกต้อง จริงเหรอ
อ่าไม่ใช่ตรงนี้นะลำธารอีกอันหนึ่ง
ฉันจะบอกว่าฉันน่ะมีน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วฉันก็เลยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
ขี่เหรอ
ต้องปล่อยนะเอาอันนั้นน้ำออกมาต้องปล่อย
ไม่ใช่ ฉันมีน้ำกระติก
อ๋อ
อ๋อ
กระติกน้ำปะโถ
นึกว่าตัวฉี่
นึกว่าอีกอย่างนึงจะบอกจะบอกว่าอย่าไปอั้นนะไม่ดี
เอาล่ะ
โอเคเราเจออย่างนี้นะเพื่อน ที่เราทิ้งไอ้ที่เครื่องร่อนไว้
เครื่องร่อนเหรอเครื่องร่อนเออ
ใช่
อย่าปล่อยให้ฉันสไลด์เลยฉันรู้สึกว่าสไลด์ฉันหวาดกลัวมากมันสไลด์เร็วเกิน
โอ้เมื่อกี้มันเร็วเกินเหรอ
ใช่มันเร็วมาก โอ้โห กว่าจะไปถึงตรงนั้น ฉันว่าเรากระโดดไปก็น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ เอ๊ะ วู้ฮู้ เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะยาวนานจริงๆเลยนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยไปมาห้าถ้ำ ไม่ได้อะไรเลยสักถ้ำ
โอ้
เออ
เอาล่ะ ฮอเราแค่ล่อนลงตรงไปก็ถึงแล้วเพื่อน
โอเค
โอเค เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พวกอะไรอะ
ทำไมมันหลุดอ่ะ
ไม่รู้
มันรอดยังไงอะพี่กิต
แค่โดด
ฉันว่าแค่กระโดดลงไปก็น่าจะได้แล้วนะฉันดูพิกัดฮอเหรอ
อ่า
แล้วถ้าฉันโดดแล้วฉันกดพลาดอะ
ก็ตาย
โอเคจากพิกัดนี้ เราตรงไปตรงหนองน้ำใหญ่ๆนั่นก็จะถึงฮอแล้วทุกคนพร้อมการบิน
อ่า ไปเลย
พร้อม
ดีบิงแอร์ไลน์บริการ <laughs> ทุกระดับประทับใจ
เค
ชนชนกันได้ไหม
ไปนะ
cabin cabin crew ready to take
ชนกันได้ไหม
ไปเล
off
ย
Take off
โอ
โอ
้
เฮ้ยชนะขึ้นชนะขึ้นกดลงกดลง
้ อ่า
ทำไมทำไมเลื่อน
อ้าว
จะตาย
อย่าเพิ่งตาย
กดลงนี่กดลง
กดลงเพื่อบินขึ้น
แล้วไม่บอกตั้งแต่แรก
เออไม่บอกอ่ะ
เออแล้วมันไม่บอกอ่ะ
ฉันบอกแล้วว่ากดลงกดลง
ไม่รู้เราก็เพิ่งเราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
โอ
นายบอกว่ากด้ลงกดลงฉันตกแล้ว
บ้าหรือเปล่า ตกมาแล้วเนี่ย
ตายขึ้นบินบินมาใหม่
ว่าเอ้ย
ไม่เป็นไร
มันบินไปตรงไหนอะพี่กิตฉันยังไม่เจอฮอเลยอะ
อ่าขวา นายนายนายเลยแล้วนายเลยนายเลยแล้ว
ขวาฉันเหรอ เอาเหรอฉันกลับแป๊บ กลับลำกลับลำ ตรงที่พี่กิตอยู่เหรอ
ใช่ใช่
พี่ไม้กับจุ๊บแจงเป็นไงบ้างอะ
ฉันก็ตกลงมาเหมือนกันไง
วิ่งอยู่
เดินเอาอะ
ตกกันหมดอะเมื่อกี้สามคนผมด้วย
ตกหมดดิพอบอกกดลงคือหน้าฉันทิ่มพื้นไปแล้วอ่ะ
กดลงไง
ใช่ ลงเลยลงจริง
กดลง
ก็มันกดลงจริงๆอะ กดลงไปข้างล่างอ่ะ
เออ
กด A อะกด A
เออผมหมดลมแล้ว
หมดลมตายเหรอ
หมดลมแล้วเออตกตก
โอเคอย่าลืมเอา
โอ้โฮ มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ?
อย่าลืมเอาที่ร่อนมาด้วยนะ
ไม่เอามาแล้วมันหาย
เกะกะไหม
โอเค พี่กิตร่อนมาตรงจุดนี้พอดีเลย ส่วนพวกฉันเนี่ยร่อนไปโดนนู่นกลางป่า
นะ งา
และนายสร้างบ้านด้วย
ไปวู้ฮู้ บ้านเราไงตั้งแต่ตั้งแต่ part แรกไง
อ๋อเออว่ะ เอาล่ะ แล้วจุดที่เราอยู่นะคะ จะเป็นจุดที่เป็นสัญลักษณ์สีเขียวเนาะ
ใช่
เราจะไปที่จุดนั้นมันจะเป็นบังเกอร์น้อยๆของเรา
อ้าว
ตรงนี้ครับ
ไม่เอาเครื่องร่อนไปแล้วเหรอ?
เข้าถ้ำไม่ได้ครับเครื่องร่อน
<laughs> ไม่เอา
เอาไปดิ
ไม่เอาครับร่อนสนุกเกินไปแล้วครับ
อืม
ไป ฉันเอาเขาทำ
มา
มา
ด้วย
ถ้ำเนี่ยเราไม่ได้มากับพวกนาย
พี่กิตปะ ใช่
โอ๊ย ๆ ติด โอ๊ยช่วยด้วย
และนี่ก็คือถ้ำที่พวกเรานะคะ ทิ้งปริศนาไว้แล้วก็ไม่ยอมเข้าไปตรงประตูนั้นเพราะว่าเรายังไม่มีการ์ดแต่ตอนนี้พวกเราทุกคนมีการ์ดกันหมดแล้ว
มาแล้วเราจะเข้าไปในถ้ำกัน
มืดเชียว
แล้วสรุปเอาเครื่องร่อนเข้ามาได้ด้วยเหรอ
เอามา
ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอามา
เห็น jubjangch ถือเข้ามา
ใครเป็นโรคจิตเอาเครื่องร่อนเข้ามาตลก
เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ motion blur มันเปิดวะ
อ้าวถ้าอยู่ในนี้มันเป็น
ใช่ใช่ใช่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อตกใจ
คิดว่าน่าจะมี cutscene ข้างในเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ้าว
นายต้องปริ้นอะไรเพิ่มหรือเปล่า
เออเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะ
เราอยากปริ้นที่สไลด์
ตอนนี้ของที่ฉันมีมันค่อนข้างเยอะแล้วอะฉันต้องทำเกาะเพิ่มดีกว่า
เราอยากปริ้นที่สไลเดอร์อะ
เอาเกาะมาใส่ทำเลยทำเลยทำเลย
อ้าว
ก็ใช้เป็นถ่านหนึ่งอันจะบอกว่าในจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่อับสัญญาณมากเลยนะ
ไม่มีสัญญาณในนี้เลย
ฉันรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงนิดนึง
ไม่ได้ ไม่ได้อับแค่สัญญาณด้วย กลิ่นก็อับ
กลิ่นอ๋อกลิ่นตึก
กลิ่นตัว
กลิ่นกลิ่น
ของพวกเรานี่แหละ
แจงเสร็จแล้วไป
เท้า ฉันว่าฉันต้อง craft เกราะรอแล้วล่ะ
เติมพลังให้พร้อมเลยครับ
แจงเสร็จแล้ว ออกไป
สิ่งที่พวกเราทำได้คือทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากที่สุดเพราะว่าด้านในไม่รู้ว่าหลังประตูจะมีอะไรทุกห้องที่เวลาเราเปิดเข้าไปเนี่ยมันมักจะมีพวกตัวประหลาดทั้งนั้นเลยนะทุกคน
ได้
ปริ้นของให้เรียบร้อยนะมีพวกน้ำมันด้วยใครน้ำมันไม่พอเดี๋ยวฉันจะเติมน้ำมันใส่ให้เพิ่มแล้วกัน
นี่ผม
โอ้
ผมปริ้นของสำคัญมาแล้ว
แต่วงจรฉันหมดแล้วอะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรเครื่องสไลด์เหรอเครื่องสไลด์ตูดถู
อ้าวของสำ เออของสำคัญเลยนะเราอยากระลึกความหลังแบบนายได้อะ
เฮ้ยฉันพรินต์มั่งดีกว่า
โอเคได้เลย เอาดิเอาดิเอาดิ เราจะนำทัพด้วยพี่กิตตามด้วยพี่ไม้และแป้ง
เออเนี่ยวุ้นๆจำ
จุ๊บแจงพี่โม่
นายจำวุ้นๆภาคตอนภาคแรกได้ป่ะเราไม่รู้มันคืออะไรใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ภาค
มันคืออะไร
แรงกลัว
นี้ฉันรู้แล้วว่ามันคือเหมือนคล้ายๆกับรังตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะอมเราเข้าไปแล้วก็ดูดกลืนพลังงานของเราอะ
เสียงเสียงอะไรอะ
อู้
เฮ้ยเออมีเสียง
คืออะไรอะไม่รู้อะ
นู่นประตูมันอยู่ฝั่งนู้นพวกนายรู้สึกไหมว่ามันกระตุก
ตื่นเต้น
รู้สึก
เฟรมเฟรมร่วงยับเลย
ตอนที่เราสงสัยตั้งแต่ครั้งแรก ตอนนี้รู้แล้ว
อุ้ย
เราจะได้รู้แล้ว อุ๊ย
อะไรอ่ะ
ฉันเอาบัตรวี
อุ๊ย
ไอ พี ใส่เข้าไปเลยอะอุ้ย
ไป
ผมโยน flare ไปก่อนนะ
อะไรอะ
ห้องฟิตเนส
ห้องออกกำลัง ห้องออกกำลังกาย
อ๋อเหรอ
โอ้โหมีคนออกกำลังกายจนตายด้วย
โอ้ขยันเนาะ
โอ้ my god ดูดิ
อุ้ยเขาโยคะจนตายเหรอ
ตรงนี้มีกระจกด้วยอะ
อุ๊ย
เฮ้ยเสียงร้องไห้
เฮ้ย
โอ้ my god
โอ้โหเอวเอวเคล็ดเลยไอ้ยิงก็เอวเคล็ด
ตกใจหมด
อือหือ
ห้องนี้โคตรใหญ่ทุกคนและแถมคนที่เขามาฟิตเนสในนี้อ่ะคือเขากลายร่างกันไปหมดแล้วเราเริ่มสำรวจจากห้องนี้ก่อนไหมซ้ายมือ
เฮ้ยห้อง
ไป ๆ ๆ
ซ้ายมือนั่น
และดูคราบ
นั่นขวามือ
ขวา ขวา
อ๋อมันเป็นซ้ายมือของฉันเมื่อกี้ฉันหันหน้าเข้าหาพวกนายไง
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่
งั้นเราเริ่มสำรวจจากห้องนี้ก่อนแล้วกันนะเป็น
เฮ้ยห้องสระสระว่ายน้ำ
ห้องหยุยห้องซักรีดปะเนี่ย
โอ้โฮอลังการเวอร์
ทำไมมีแฟบเต็มไปหมดเลยอะ
สระว่ายน้ำ
ฮึบ
อุ้ย
ระวังนะจุ๊บแจงในน้ำอาจมีตัวอะไรก็ได้
โอ้โฮเล่นไม่ได้อะ ฉันอยากรู้ว่า ฉันขี่มันได้ไหม อึ๊บ
หยุ่ยมาก
ไม่ได้
เฮ้ย
ไป
เด็กๆชอบเล่นน้ำเด็กๆชอบเล่นน้ำลงไปเล่นน้ำเลยแกโอ้ย
นี่ไง ตายไหม
ตายตายตาย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฉันตี
อ๋อ นึกว่าเสียงอะไรปองแปงปองแปง
ฉันรู้สึกว่าในห้องนี้มันดูแปลกๆตรงไหนรู้ไหมมันเหมือนกับว่าไอ้ก้อนฟองๆนั่นน่ะมันเจริญเติบโตได้แถวๆที่ที่มันมีน้ำนะเนี่ยดูดิ
เราชอบ
มันมีเมือก
อืม
เฮ้ยดูข้างบนดิคนโดนดูดขึ้นไปข้างบนน่ะ
ว้าย
เออจริง
โอ้
ไม่ใช่โดนดูดแค่คนนะเก้าอี้ก็โดน
นี่โอ้โห
ที่นอนชายหาดอะอันนี้จมเข้าไปแล้วโอ้ยฉันว่าอันเนี้ย
เต็มเลย เหลืออีก
เฮ้ย
เหมือนเป็นกระเพาะของตัวอะไรแล้วก็ต้องการสารอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงอย่างแน่นอน
ในนี้มีคนป่าเหลืออีกเหรอ
น่าจะยังเหลืออยู่นะ
มี
ผมเห็นยืนอยู่ข้างหน้าน่ะ
เฮ้ย
ใช่คนป่าหรือเปล่าไม่ใช่พวกกลายพันธุ์หรือเปล่า
กลายพันธุ์กลายพันธุ์เป็นตัวตาบอดไง
อ๋อเหรอเฮ้ยถ้าผมใช้เนี่ย
เอาไม้กางเขนจี่มันได้ไหม?
ไม้กางเขนอ่ะ
เออเออลองดูพี่โม่ลองดู
ลองดูดิลองดู
นี่เฮ้ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันกลัว
ๆมัน
เฮ้ยมัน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 มีปฏิกิริยา
มันกลัว
โม่ จี่มัน
ไม่ไม่
ข้างหลังแป้งข้างหลังแป้งข้างขวา
อี
จี่มาแล้วเป็นไงพี่พี่โม่โอ
มัน
มันหนี
เคไหม
กลัว
มันหนี
จีใส่มัน
มันกลัวว่ะ
นี่
ฉัน
นี่แน่ เอาไปเลย
ฉันไม่ไหว ฉันไม่ไหว พวกแกทำอะไรเฮ้ยหนีเอ้ย
ว้าย
อ้าว
เอ้ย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 อ้าวไม่เห็นกลัวเลย
เฮ้ย ผมผมไม้กางเขน นี่ไม้กางเขนผม
นั่นไม่ใช่ไม้กางเขนละ
อ๋อ
อันนั้นเขาเรียกว่าปืน
เฮ้ย มันมีอีกตัว
ทางตอง
พวกนายโหดร้ายเกินอ่ะ
หนึ่งพี่มันอยู่ตรงนี้
มีอะไรอีกไหม
แล้วมันยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังยังมัน พวกนี้มันเป็นพวกกลายพันธุ์ที่แบบว่า เหมือนอยู่ในที่ที่ไม่ค่อยมีแสง
แร่แร่
มันก็เลยแบบกลัวแดดกลัวอะไร มากมายอ่ะแต่ว่าพอเจอไฟมันก็แค่ร้อนๆไง
บอกแล้วอย่ามาเล่นกับไฟ
อืมแต่ แต่ละล้อมันไม่ดีอะ
ครับผม
คนนี้แบบ ห้องฟิตเนส ห้องออกกำลังกายเพียบเลยอะ
เฮ้ย ทุกคนนอกจากจะมีห้องออกกำลังกายแล้วด้านในเหมือนเป็นศูนย์อะไรสักอย่างเอ้ย มีตัว ตัวปากกว้าง
ตรงไหนครับผม
ที่มีนิ้ว
ตัวนิ้ว
เข้าไปดูกัน โอ้โห
ว้าย
reception นี่มันโต๊ะพนักงานต้อนรับ ในนี้มีห้องอบซาวน่าด้วยอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรจั๊ว
จริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ที่นี่น่าจะหรูมากเลยนะเนี่ย
ๆ
ใช่เขาถึงบอกไงว่ามันเป็นบังเกอร์แบบ
อืม
luxury
ต้องมีบัตรอะไม่งั้นไม่ได้เข้า
ถูก
แล้วเขาเดินไปไหนนะเมื่อกี้อะ
ฉันจะลองขึ้นไปดูตรงที่ซาวน่านะทุกคน
มันคือเซานาใช่ไหม?
ใช่ใช่โอ้โห
โอ้ อาบอบอุ่น โอ๊ย อาบอบนวด
เหมือนเขาอบโอโซนอะเนาะ
อันนี้คือเครื่องอบผิวเปล่า?
มันเป็นน้ำข้างในนะน่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
เออ เออ เซานาจริงด้วยเพื่อน เซานาส่วนตัวอะ
อันเนี้ยเซานา อันเนี้ย
หรูมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันเคยเห็นเขาเหมือนอบโอโซนอะที่จะทำให้แบบมีสมาธิมากขึ้นอะเวลาใครเข้าไปอบข้างในนั้นอะ
อ๋อ แต่คนที่มาใช้บริการที่นี่คือหน้าเหมือนกันทุกคนเลยเนาะ
โอ้
เอาก็เขากลายร่างเป็นปีศาจไง
อ๋อ หน้าเหมือน
ถ้าเกิดว่าตอนที่เขายังไม่กลาย
นี่ไง
เดียว
ร่างอะเอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ๊ย ๆ ๆ
อุ้ย
ไหน
เอ้
อุ้ย
ย นี่นะเอาไปกิน
โอ้โฮตาย
มีอีกตัวมีมีอีกสองตัว
เอาธนูไปกินเอาธนูไปกิน อย่ามาก้าวร้าว นี่นะเรียบร้อยฮ่าฮ่า
ไม่เล่นนะ ไม่เล่นโอ้โฮ
สองคนไม่เล่นนะ
เฮ้ย เพื่อนดูห้อง ในห้องนั้น ห้องกว้าง ๆ นั่นห้องอะไรอะ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวฉันขอเก็บหนังไว้ก่อน
โอ้โฮ แร่เรียบ
ผมเป็นตือฮวนเต็มตัวละ
<chuckles> ไหนพี่กิต
ๆเนี่ยห้องห้อง ห้องนี้คือห้องอะไรเนี่ย หรือไปดูตรงอื่นก่อน
โอ้ ฉันว่าลองดูซิว่ามันจะมีคีย์การ์ดอะไรอีกหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือเป็นคีย์การ์ดของ
อุ๊ย
guest
อืม ตรงนี้ไม่มีนะ ทางนี้ทางตัน เหลือแต่เข้า เข้าไปอย่างเดียวแล้ว
อื
เข้าไปเลยไหม
อุ๊ย ถ้าตามรอยเลือดไปแล้ว นี่ ๆ ดูจากรอยเลือดตรงนี้ดิ มีใครบางคนอาจจะยังรอดชีวิตอยู่แล้วเข้าไปด้านในนะ
รู้เรื่อง ประจำเดือนมาหรือเปล่า?
โอ้โฮ ประจำเดือน
ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้นะ
ขนาดนั้นเลยบอก โอ้โฮ กระเป๋า กระเป๋าสุดหรู
ว้าว
แบรนด์เนม
เฮ้ย ตรงนี้มันมีกระดาษด้วยอะ
ว้าว
เพื่อนลองดูตรง ตรง ตรงกระจกดี ๆ นะว่ามีอะไรหรือเปล่า ข้างนอกน่ะ
โอเค ฉันดูให้ โอ้ ข้างนอกมันเป็นเหมือนกับ เอ่อ ถ้ำอะ
เฮ้ย
มองจากด้านล่างเราไม่เจออะไร
อย่าบอกนะว่า
แต่เป็นถ้ำที่แบบว่าลึกลงไปเรื่อย
ที่เรา ใช่ที่เราเห็นไหมอะ ตรงเนี้ย ที่เราอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นน่ะ
อ๋อที่มันเป็นบังเกอร์แบบ run-through ใช่ไหม เฮ้ย ๆๆ
ใช่
เฮ้ย ๆ ตัวอะไรอะ
อะไร ๆ
ตัว ตัวตัวอะไร
ไหน อุ้ย
ดูนั่นดิมัน
อะไรอ่ะ
ว้าย
ปีน โอ้โฮ อย่างกับจิ้งจกเลย
เป็นตัวฝาแฝดเอ้ยมันเข้ามาไม่ได้ผมลองยิงกระจกละกระจกมันกันกระสุนดูเดี๋ย
โอ้โฮ ดูดิ ๆ เอาไม้กางเขนชูได้ไหม กางเขนชู
เออๆพี่พี่โม่ลองใช้ไม้กางเขนไหม?
เออลอง แป๊บนะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้โฮ
อยู่นี่ๆ
มันปีนลงไปแล้ว มันปีนลงไปแล้ว แสดงว่าจุดนี้เนี่ยจะต้องเชื่อมต่อกับถ้ำ ถ้ำที่ลึกลงไปอีกเยอะอะ
อืม
เป็นกิโล
ใช่
ๆ เลย เอาล่ะ ทุกคน
ต้องขึ้นข้างบนแล้วล่ะ
แยกย้ายกันไปหาที่สำรวจหน่อยว่า มีอะไรที่พอจะใช้การได้บ้าง
ขึ้นข้างบน
ชั้นบนด้วยนะ
ขึ้นขึ้นข้างบนอย่างเดียวแล้วเพื่อน ตอนนี้
ฮะ
โอ้โหจะบอกว่าข้างบนนี่น่านอนมาก
ง่วงเหรอ?
ไม่หมายถึงว่ามันดูแบบดูสงบ
อ๋อ
โอ้ เออจริง
น่า
เป็นบาร์เลยดูดิ
อุ้ยอ๋อมันเป็นสระน้ำ
บาร์ในสระว่ายน้ำ
เอ๊ะ
โคตรสวย
ดูเป็นสงบศพสีชมพู
สวยหรูอ่ะผมบอกเลยสวยหรูมาก
โอ้โฮ
หรูจริง
ตรงนี้
อ้อ
พวกนายตรงนี้มีกระดาษ
มันเขียนว่าไงพี่โม่
แต่เขาบอกว่าเป็นกระดาษที่เป็นโน้ตถึงลูกจ้างทุกคน
อุ๊ย
เออเขาบอกว่ามิสเตอร์พัฟตันก็คือ
คุณผู้ชาย
เศรษฐีนั่นน่ะ
คนที่เรามาตามหาไง
อ่าเขาบอกว่าต้องการอ่าหลักฐานการสื่อสารในที่เป็นรูปแบบดิจิตอลเนี่ยถูกปริ้นออกมาทั้งหมด
อ
เอือแต่ว่าอย่าปล่อยให้ไอ้พวกก๊อปปี้เหล่านั้นน่ะออกไปอ่าสู่ภายนอกอ๋อ
ม
อ๋อนี่
แล้วคนพิมพ์มาเนี่ยก็คือคุณบาบาร่าก็คือซือเจ
คือแฟนเขาใช่ไหม?
หมายความว่าไงอะ ให้เก็บหลักฐานที่เกี่ยวกับเวลาคุยกันเหรอ?
เออ ไม่อ่าประอ่าเหมือนแบบประมาณว่าหลักฐานที่คุยกันในภายในบริษัทเนี่ยครับ
อ๋อ พวกแบบว่าหลักฐานการประชุม
ห้ามห้าม
อะไรอย่างงี้เปล่า?
ทุกอย่างเลยครับเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยให้ให้ทำการปริ้นออกมาแล้วก็เหมือนแบบอะไรที่มันเป็นดิจิตอลที่มันอยู่ในเครื่องอะให้ลบทิ้งให้หมด
อืม แสดงว่าน่าจะมีการเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับการล้วงความลับภายในอย่างแน่นอนนะเนี่ย
เออ อ่าแล้วก็เหมือนแบบ
เนี่ย
อืม
เขาสั่งให้ทำลายเครื่องทิ้งด้วย
โอ้โฮ
โอ้ เฮ้ย เพื่อนมันมีทางไปขวาคือเข้าประตู แล้วซ้ายไปทางนั้นน่ะ
เฮ้ย ฉันว่าเราควรไปทางที่มันยังไม่ปิดบังก่อนนะ
ไปที่
เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย มันมีคนตายอยู่ตรงกลาง มันคืออะไรอะ?
เฮ้ย มัน ฉันฉันฉันรู้สึกว่ามันโอ้โห
เขากินอะไรเข้าไป
กีตา ร์เป็นนัก
ว้าย
โอ้โฮ
ดนตรีเป็นนักดนตรี
โอ้โฮ เขาหิวขนาดนั้นเลยเหรอ?
โอ้โห
ฉันคิดว่านะมันเกิดจากการที่พอไอ้ผลึกนั่นน่ะมันแบบว่ามีการเปล่งแสงทำให้ทุกคนกลายร่างเป็นแบบนี้พวกนี้ก็เลยคลั่งเลยเอาทุกอย่างมาทำร้ายตัวเองอะแล้วดูดิยังมีเงินโปรยอยู่เลืยแสดงว่าผู้ชาย
อ ม
เงินเยอะ
คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นนักดนตรีแล้วก็มาเล่นเปิดหมวกอะ
ไม่สนอย่างอื่นแล้วครับผมเก็บเงิน
ให้กับเศรษฐีได้ดูไงเศรษฐีก็เลยปาเงินเป็นฟ่อนๆแบบเนี้ย
โอ้ย เสร็จเรา เสร็จเรา เก็บเงิน ๆ ไป
ว้าวเฮ้ยบาร์เทนเดอร์มีอะไรบ้างครับวันนี้
อ่าวันนี้เนี่ยมีน้ำส้ม
แต่แต่ดูจากสภาพหน้าบาร์เทนเดอร์แล้วระวังนะ
ทำไมอ่ะ
ตือฮวนมันหล่นลงไปฉันไม่กินนะ
<laughs>
เฮ้ย มีข้างในอีกเพื่อน ตรงนี้มีที่แฟ้มบัตรเพื่อเข้าไป
โอเค
กลับข้างใน
โอ้โฮ ตรงนี้มีกระเป๋าเงินแบบว่าคนรวยเลยอะ
นี่ไงฉันถึงบอกไงว่าคนที่นี่รวยมาก
โอ้เงินเป็น
เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเงินพวกนี้จะเป็น
ก้อนๆ
พลังงานเชื้อเพลิงที่ดีของเรา
เออ
เยี่ยมเลย
นายตรงตรงนี้มาเป็นกระเป๋าแบบ briefcase แล้วมีเงินนะ
โอเคเลย
ด้านในเนี่ยโอ้โหคนที่นี่นี่
เปรมปรีดิ์ปรีดา
เออมันเป็นไนท์คลับอ่ะ
อะไรมันจะสุขไปกว่าการที่พวกเราเนี่ยได้ออกจากโลกภายนอกอะเนาะ
เฮ้ยทุกคน
ว่า
ฮะ
ตรงนี้มีการ์ด
เฮ้ยการ์ด
อ๋อ
การ์ดของใครอะ
เกสแขก
ลุงพรชัย
เป็นแขกที่อยู่ในงาน
การ์ดของเขียดผู้มีแกก
โอ้ my god เท่ากับว่าเราสามารถเข้าถ้ำนั้นได้แล้วนะดิถ้ำที่อยู่ตรงหิมะ
แขกผู้มีเกียรติ นี่ เดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้ฉันเห็นประตูอันหนึ่งอะ ทางด้านเนี้ย มันมีให้แตะการ์ดด้วยอะ เราเข้าไปได้ไหมอะ?
อ๋อเออเออเออ
อ่าตรงนี้มีจดหมายอีกครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันขอเก็บของก่อน ก่อนที่เราจะไปที่อื่นทุกคนต้องให้มั่นใจนะว่าเราเก็บของทุกอย่างครบแล้ว
ครับตรงนี้มีจดหมายฮะ
เป็นจดหมายของใครอะครับ
เป็นเรื่อง เรื่องกอล์ฟอีกแล้วที่แฮงค์เขียนอ่าที่
ทำไมแฮงค์จะชอบอะไรกับกอล์ฟนักหนาเนี่ยคะ
เออ
ที่อันนี้คือคุณไมล์เขียนถึงแฮงค์เขาบอกว่าหลังจากที่แบบเขา search อ่าเขาค้นหาทั้งแบบทั้งแผนกทั้งอะไรแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีงานอะไรที่น่าสนใจในการต้องโฟกัสมันเลยเออ
อือหือ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไปจัดการเรื่องกอล์ฟคลับ
โอ
อ่าแต่ก็
้
<laughs> มันก็ทิ้งท้ายไปอีกว่าแต่ก็ไม่ได้โชคดีเท่าไหร่ที่ลูกกอล์ฟเนี่ยก็ยังไม่มี
เป็นบ้าอะไรกับลูกกอล์ฟเนี่ยฉันเห็นหน้าถ้ำก็มีคนโดนลูกกอล์ฟยัดปากอยู่แสดงว่าอาจจะมีการขโมยลูกกอล์ฟกันก็ได้นะ
มีปะ เออ ทุจริตลูกกอล์ฟเหรอ
ลูกเขาไปขโมยกัน
โอเค เท่ากับว่าพวกเราสำรวจตรงนี้จุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาดูซิว่าบัตรที่เราได้มาสามารถเปิดประตูไหนได้บ้าง
นี่ ไป เปิดเลย
เปิดได้ไหม
ฉันจะลองกดที่ประตูนี้นะเฮ้ยเปิดได้
อุ๊ย
ว้าวโอ้โห
ว้าโอ้ยเฮ้ย
หนังสยองขวัญเวอร์
บรรยากาศมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย
ยัดเข้าไป
โอ้มีคอมพิวเตอร์
เฮ้ยผมอยากได้นี่พอดีเลย
เฮ้ยนี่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 พี่โม
ฮะ
มันมีเอกสารที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ด้วย
ไหนวะแป๊บนึงนะ
แล้วใครโอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ะ
เขาบอกว่า ให้อ่านนี่เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ให้จับตามองคนชื่อเจียนหยูเขาอาจจะทำงานให้กับซาฮารา
อ๋อ
ลงชื่อโดยแฮงค์
เซียนหยูอาจจะเป็นคนที่ตบเราหรือเปล่าตอนที่เราตกลงมาจากเครื่องบินน่ะ
เจียนหยู เออหน้ามันดูเอเชียเอเชียคนนั้นอะ
อ่าตรงนี้มีเอกสารอีกอันนึง
โอ้ยเอกสารเยอะจริงๆเลยนะเนี่ย
เยอะเหลือเกินโอ้โหเดี๋ยวนะ
โอ้โห
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
อุ๊ยมียาด้วย ยาเพียบยาเพียบดีเลยฉันกินยารอเลยแล้วกันงับ
โหอ่านยากด้วยอะ
มี shotgun ด้วยนะ อุปกรณ์เสริม shotgun
โอ้แต่ว่าเห็นฉันเห็นที่เขาวงเงินตัวเองไว้นะห้าแสนไม่ใช่ห้าแสนดีเท่าไหร่วะเนี่ยห้าแสน
อันนี้
โอ้นี่คืออะไรอะ
อ่าห้าแสนล้านครับ
ห้าแสนล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันล้าน
เกี่ยว เกี่ยวกับ
ดอลลาร์สหรัฐ
มันเถอะ
แต่เชื่อฉันไหมว่าประตูนี้ต้องเป็นประตูที่แบบดูสยองกว่าเดิมแน่ๆเลยเพราะว่าสิ่งที่เราเข้ามาเรายังไม่เจอมอนเลยนะ
นั่นสิ
ใช่
อืม
เจอมันอยู่ข้างนอกไง
ไม่มีเลยสักตัว
งั้นฉันจะลองเปิดดูนะ
เปิดเลย เราถือปืนลูกซองไว้ให้แล้ว
เฮ้ยเปิดได้
อุ๊ย
โอ้โฮ
อู้
โอ้โห
อู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บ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 ใจเย็น
โอ้
ทำไม?
พ่อนายมีระเบิดเปล่า
ขอผมแบบจุดปาร์ตี้หน่อย
เฮ้ยขอทางฉันก่อน
โอเคๆๆไปๆๆๆ
เฮ้ยเขามาเพียบเลย
มันมันจะเห็นแล้วนะมันจะเห็นแล้ว มันจะกิ้งแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว
เอานะ
พร้อมๆๆสาม สอง หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้
ไม่ถึง
ถึงถึง
ถึงตัวเดียวโอ้
อ๋อถึง
เอออีกตัวอีกตัว
ไม่ เอ๊ยๆๆๆ
กวาดล้างกวาดล้าง
เอ้ยเต้นใหญ่เลยเห็นนะ
อุ๊ยตัวนี้ พี่โม่กำลังทำให้เขาแบบว่ามีความสุข
อุ๊ย เป็นชิ้น ๆเลย
ย้ำ
เออ
ไปดูข้างหลังนั่นดิข้างหลังนั่นเขานั่งอยู่แล้วเขาก็ค่อยๆเดินขึ้นมากระตุกขึ้นมา
อันนี้นายต้องลุยแล้ว
ฉันไม่ๆๆตอนนี้ฉันกำลัง
อุ้ย แล้วเราปาไฟไปนี่ระบบไอ้นี่ระบบดับเพลิงเขาทำงานนั่นน่ะ
เอาหนังอยู่
ทำแค่ที่เดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ไปครับตอนนี้พวกเราจัดการเลยแต่ละตัวที่อยู่ที่นี่เป็นปีศาจไปหมดแล้วเราต้องปลดปล่อยเขาให้เขาไปสู่สุคติ
ปลดปล่อย
วู้
ป๊าบเข้าให้
โอเค
ทำไมตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอาวุธครบมือมากเลยอะเหมือนแบบมาปราบปรามอะไรสักอย่างอะ
เรียบร้อย เฮ้ยๆมันยังหายใจอยู่
อ้าว
ฮะ
ดูดิมันยังหายใจอยู่อะ
ไหนไหนหายใจเหรอหายใจเหรอนี่
หายใจเหรอตัดแขนแล้วตัดแขน
หายใจ
ชำแหละเลย
<chuckles>
ขอแล้วกันหายใจ
ฉันลอกเลยละกัน
โอ้โห โคตรโหดร้ายกันจริงๆ
เออ ลอกไส้กรอกก่อน
เฮ้ยแต่ข้างหน้ามันมืดตื้อเลยนะ
ถ้าทางนี้เป็นทางที่มีพวกแบบว่าคนไฮโซที่กลายร่างอยู่เต็มไปหมดริมทางเดินแสดงว่าข้างในต้องมีเพิ่มอีกอะ
ก่อนนั้นนายใช้ปืนอะไรมันมันดูแบบโอ้โหเต็มไม้เต็มมือเลย
ค่อยๆ
นี่ทางออก
ไม่ทางนี้ไม่มีอะไร
Oh my god มันเหมือนเป็นห้องล็อบบี้ปะ โอ้ยแล้วดูกองเลือดตรงนี้ดิ
เอกสารครับ
มีทั้งกองเลือดมีทั้งชิ้นเนื้อ
เอกสารอีกแล้วเหรอ
เกี่ยวกับ artifact
โอ้ มีรูปมาเต็มๆเลย
เกิดอะไรบ้างครับ
ก็แค่บอกว่า เป็น artifact อันที่พบเจอ เขาให้เป็นหมายเลขสอง
อืม
เฮ้ยฉันว่ารูปร่างมันคล้ายๆกับอะไรรู้ป่ะ
อะไรอ่ะ
มันเหมือนกับเป็นแผงวงจรอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันมีลูกตา เผลอๆนะ artifact พวกนี้อาจไม่ได้เป็นมาจากโลกเราก็ได้อาจจะเป็นของเอเลี่ยนอะ
ผมผมนึกถึงเข็มขัดมาสไลเดอร์
ว่าเออเออคล้ายๆ
ไม่ใช่
เหมือน
อยู่นะ
เพื่อนไม่ใช่
ตรงนี้มีทางนะฮะ
น่าจะเป็นทางออกตรงนั้น
โอเค ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราได้ข้อมูลค่อนข้างครบนะว่าพวกเรา มาถูกหลักแล้วล่ะเราได้บัตรมาครบแล้วและอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเอาบัตร
ใช่
guest ไปเปิดที่ตรงนั้นได้ ทางนี้น่าจะเป็นทางออก
เอ๊ะ
โอ้โห
ใช่ไหม
พี่ไม้ นายเห็นคนที่กำลังดูหนังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหนังกลางแปลง
อืม
โอ้หน้าคุ้นๆเนาะเหมือนเคยเจอกันมาก่อน
อ่ะ อืม
อันนี้มันห้องดูหนัง
แล้วเขาก็กำลังดูหนังอยู่พอดีเลย
คุ้นๆน่ะ
ฉันดื่มน้ำก่อนดีกว่า
ขอโทษนะฉันไม่อยากดูกับนาย ลาก่อนเพื่อน นี่แน่
เออ
ไปซะ วู้
ดีนะนายยิงพอดี
ตั้งแต่ฉันมี shotgun ฉันบอกเลยว่าฉันก็รู้สึกโอเคขึ้น
เฮ้ยเลื่อย
ฮะ
อะ
เลื่อยเสียบอกคนนี้อยู่ฮะผมอยากเป็นเหลือเกินโอจิตะ
เฮ้ย มันหยิบได้นี่หว่า
เชนซอแมนเหรอ
เอาเอาเอา
เจนซอแมน
วู้
มาว่ะเชนซอแมน
เอาตรงๆนะ ตอนนี้พวกเราเนี่ยฟูมากอุปกรณ์ทุกอย่างฟูไปหมด
โอจิตะ
อุ๊ยมีน้ำอัดลมด้วยอ่ะ ขอดื่มน้ำหน่อย
เก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ยนายดูเราจะทำ พุงเสียบพุงนาย
เอาเราจะเสียพุงฉันทำไม
แต่เรื่องมันต้องใช้แบตเตอรี่นะอย่าใช้เล่นมั่วนะ
เอาเหรอเออกำ
ใช
เออมันมีมันมีหมดนะ
่ โอ้สุดยอดสุดยอด วันนี้เราได้อุปกรณ์มาเยอะมากๆเลยนะทุกคนไม่ใช่แค่ว่าเราได้แค่อุปกรณ์แบบเอามาแต่งปืนเท่านั้นแต่ได้ทั้งเลื่อย ได้ทั้งธนู แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกตั้งมากมายแน่
งั้น
อืม
ใช่
ออกไปไหมหาทางออกกันไหม
ถึงเวลาที่จะออกจากที่นี่แล้วล่ะ แล้วก็จะได้ไปค้นหาสักทีว่า Artifact ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ไม่แน่นะว่าประตูอีกอันนึงที่เรายังเปิดไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นจุดจบของเรื่องนี้ก็ได้นะคะผม
วัง
ไป
ข้างหน้านั้นอะไรอะ
ไม่รู้อะน่าจะเป็นช่องแคบมีเด็กเบบีด้วย
ตาย
อ๋อพี่กิตพี่กิตใช้เลื่อยจีเหรอ
อี
โอ้โหสุดยอดเออของดีของดี
Chainsaw Man
ยูฮู
เฮ้ย โอ้โฮ ทางออก
หวังว่าทางนี้จะเป็นทางออกนะไปไปไป
ทางออกหรือว่าทางเข้าไปลึกกว่าเดิม
นั่นเด
ฉันว่าน่าจะออกแหละมันเขียนว่า exit อยู่อะ Chainsaw Man ไป
อืม
อ้าว ฉันโดนเด็กแทะ
โอ้โฮ
อุ้ยช็อตเลยเหรอ
มันเป็นทางขึ้นอะ
น่าจะออกแหละถ้างั้นอะ
ปะปะปะ
เราน่าจะขึ้นมาฉันว่าเราลงมาลึกเกินไปอะถ้าขึ้นไปก็น่าจะไม่แปลก
มีทางซ้ายและขวา
ฉันขึ้นตรงไปก่อนแล้วกัน
โอ้มันมันหลายแยกอยู่นะ มันไม่ได้มีแค่แบบขึ้นแล้วจบนะมันมีหลายแยกข้างล่าง
อุ้ย
โอ้
อันนี้มันลงต่อนี่
โอ้ตัวนี้ลง
ขึ้นแล้วก็ลง
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้ว
ไปออกที่ไหนอะเนี่ย
เย
ไม่รู้อ่ะ
้
แล้วไม่กลับไปดูอีกทางนึงเมื่อกี้หรอ
ตามตามฉันตามไปด้วย
โอ้โหออกมาแล้วก็มีเสียงพอดีเลยโอเค
เฮ้ย โอ้
และทางออกก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจุดเขียวตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งของถ้ำนะคะผม
อ๋อ
ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยพวกเราผจญภัยกันมานานมากๆเลยนะคะกับการที่ไปตามหาความจริงเกี่ยวกับ Son of the Forest นะคะแต่ถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาตกแต่งบ้านกันต่อนะคะแล้วก็มาผจญภัยเนื้อเรื่องกันต่อติดตามชมกันด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
บาย
เย้